รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการแผ่นดินธรรมค่ะและแน่นอนนะคะในช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงที่ทุกๆคนต้องการมีความสุขต้องการพ้นทุกข์นะคะเพราะว่าเรื่องราวในสังคมอาจจะทำให้หลายๆท่านทุกข์ใจได้เรามีมงคลสามสิบแปดประการซึ่งพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้นะคะแล้วก็สอนเราไว้ว่าบุคคลใดที่มีมงคลเหล่านี้ในชีวิต มงคลเหล่านี้จะนำความสุขมาให้ค่ะถ้าเราได้ฟังได้รับชมนะคะมงคลต่างๆและนำไปใช้ชีวิตเรานั่นแหละค่ะที่จะเป็นมงคลและเป็นสุขเราไปติดตามชมกันต่อค่ะในมงคลข้อต่อไปค่ะ
การงานไม่คั่งค้าง เหตุที่ทำให้การงานคั่งค้าง คือการทำงานไม่ถูกการ ยังไม่ถึงเวลาทำก็ใจร้อนด่วนไปทำ แต่พอถึงเวลาควรทำกลับไม่ทำ เช่น ตอนแดดออกมัวไปถูบ้าน พอฝนตกกลับไปซักเสื้อผ้า ตากเท่าไหร่ก็ไม่แห้ง หรือตอนเด็กไม่ยอมเรียนหนังสือ เที่ยวสำมะเลเทเมา พอแก่เฒ่าจะมาเรียนก็เรียนไม่ไหวแล้ว การทำงานไม่ถูกวิธี ทำผิดขั้นตอน ผิดลำดับ เช่น จะทำความสะอาดบ้าน ก็ไปกวาดพื้นก่อน แล้วกวาดเพดานทีหลัง ฝุ่นผงต่างๆ ก็ตกลงมา ต้องกวาดพื้นใหม่อีกเป็นต้น ไม่ยอมทำงาน ชอบผัดวันประกันพรุ่ง หรือหาเหตุต่างๆนานามาอ้าง เช่น รอฤกษ์รอยาม สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า ถ้าเราจะทำความดีเมื่อไหร่ ฤกษ์ก็ดีเมื่อนั้น ไม่ต้องรอ ทำไปได้เลย ประโยชน์ย่อมเป็นฤกษ์ของประโยชน์เอง วิธีทำงานให้เสร็จตามที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้คือ อิทธิบาทสี่ อันได้แก่ ฉันทะ คือความรักงาน หรือความเต็มใจ วิริยะ คือความภาคเพียร หรือความแข็งใจทำ จิตตะ คือความเอาใจใส่ หรือความตั้งใจทำ วิมังสา คือการพินิจพิเคราะห์ หรือความเข้าใจธรรม ฉันทะ คือความรักงานที่จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราเล็งเห็นผลของงานว่า ถ้าทำงานนี้แล้วจะได้อะไร เช่น เรียนหนังสือแล้วจะได้วิชาความรู้ไปประกอบอาชีพ เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว เราก็จะเกิดความเต็มใจทำ คนสั่งงานจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องสร้างความพอใจให้แก่ผู้ทำงาน ควรจะให้เขารู้ด้วยว่า ทำแล้วจะเกิดผลดีอย่างไร หรือถ้าไม่ทำจะเกิดผลทางไหน ผู้สั่งงานบางคนใช้อำนาจบาตรใหญ่ บางทีสั่งพลางด่าพลาง ใช้ถ้อยคำดูหมิ่นเหยียดหยามไปพลาง เป็นการทำลายกำลังใจของผู้ทำ นับว่าทำผิดอย่างยิ่ง วิริยะ คือความภาคเพียร ความไม่ท้อถอย เป็นคุณธรรมทางใจ เรียกความรู้สึกนี้ว่า ความกล้า อยากจะรู้ว่ากล้าอย่างไร ต้องดูทางตรงข้ามเสียก่อน คือทางความเกียจคร้าน คนเกียจคร้านทุกคนและทุกครั้ง คือคนขลาด คนกลัว กลัวหนาว กลัวร้อน กลัวแดด กลัวฝน จะทำงานแต่ละครั้งก็ต้องอ้างว่าหนาวจะตาย ร้อนจะตาย หิวจะตาย อิ่มจะตาย เหนื่อยจะตาย ง่วงจะตาย คนเกียจคร้านทุกคน ตายวันละไม่รู้กี่ร้อยครั้ง การเอาชนะคำขู่ของความเกียจคร้านเสียได้ ท่านเรียกว่าวิริยะ คือความเพียร คือความกล้านั่นเอง จิตตะ คือความเอาใจใส่ หรือความตั้งใจทำ คนมีจิตตะ เป็นคนไม่ปล่อยปละละเลยกับงานของตน คอยตรวจตรางานอยู่เสมอ ปกติ คนที่โตเป็นผู้ใหญ่รู้ผิดชอบแล้ว ที่จะเป็นคนเฉยเมย ไม่ใส่ใจกับงานเลยมีไม่เท่าไหร่ ส่วนใหญ่มักจะใส่ใจกับงานอยู่แล้ว เพราะธรรมชาติของใจคนชอบคิด ทำให้หยุดคิดเสียยาก วิมังสา คือความเข้าใจธรรม สุดยอดของวิธีทำงานให้สำเร็จ อยู่ในอิทธิบาทข้อสุดท้าย แปลว่า การพินิจพิเคราะห์ หมายความว่า ทำงานด้วยปัญญา ด้วยสมองคิด ไม่ใช่สักแต่ว่าทำ คนเราแม้จะรักงานแค่ไหน บากบั่นปานใด หรือเอาใจจดจ่ออยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าขาดการใช้ปัญญาพิจารณางานด้วยแล้ว ผลที่สุดงานก็คั่งค้างจนได้ เพราะแม้ว่าขั้นตอนการทำงานจะสำเร็จไปแล้ว แต่ผลงานก็ไม่เรียบร้อย ต้องทำกันใหม่ร่ำไป
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เรามาอยู่กลางใจกลางโตเกียวเลยนะคะเป็นสวนสาธารณะซึ่งก็ทำให้จิตใจเบิกบานนะคะวันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อมงคลของการทำงานไม่คั่งค้างค่ะมากราบนมัสการท่านพรพลประสันโนกันค่ะกราบนมัสการค่ะพระอาจารย์
เจริญพรนะโยม
ขอโอกาสนะคะมาคุยมงคลเรื่องนี้ค่ะแหมมาประเทศญี่ปุ่นนะคะคนญี่ปุ่นนี่ไม่เคยมีการงานคั่งค้างเลยค่ะก็มีการงานแบบว่าคล่องแคล่วแต่อยากจะถามค่ะว่าที่เขาบอกว่าค่าของคนอยู่ที่ผลของงานเนี่ยมันหมายความว่าอย่างไรทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเจ้าค่ะ
เจริญพรจริงๆการที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนาแล้วก็การที่เราได้มีลมหายใจอยู่เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีค่ามาก
เจ้าค่ะ
แต่หลายคนกลับขี้เกียจแล้วก็ไม่เห็นค่าตรงนี้แล้วก็ปล่อยลมหายใจให้ทิ้งไป
อืม อืม ใช่
โดยที่เขานั้นก็อยากจะทำงานให้น้อยที่สุด อยากจะพักให้มากที่สุดอยากจะนอนให้มากที่สุด
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นี่ก็คือเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเพราะจริงๆแล้วชีวิตคนเราจะมีค่าเนี่ยก็เพราะว่าผลงานค่าของคนอยู่ที่ผลงาน
อื ม เพราะว่าถึงเราสิ้นชีพไปแล้วชื่อเสียงหรือว่าสิ่งดีๆที่เราทำฝากไว้ก็ยังคงอยู่
เจริญพรอย่างที่เราเห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยโตเกียวทาวเวอร์สร้างมาตั้งนานแล้วนะ
ใช่เจ้าค่ะ
สร้างมาแล้วคนที่คิดคนที่ประดิษฐ์ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยมาก
อืม
ต้องใช้วิริยะอุตสาหะต้องใช้จิตที่เข้าไปแนบกว่าจะทำให้เสร็จแต่เมื่อเสร็จแล้วก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมนะทุกคน่ก็มาชื่นชมมาดูมาเห็น
ค่ะต้องมีความตั้งใจ ใช เป็นสัญลักษณ์ของ
โตเกียว
เมืองนี้เลย
จริงๆตอนตั้งใจตอนแรกเนี่ยสร้างเพื่อที่จะเป็นเครื่องติดติดตั้งเครื่องกระจายวิทยุโทรทัศน์แต่นี้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและเป็นสัญลักษณ์ของประเทศนี้
วิทยุโทรทัศน์ค่ะใช่ สัญลักษณ์ไปเลยค่ะ มีลิฟต์ข้างในขึ้นไปเที่ยวชมวิวเมืองโตเกียว
เจริญพรเพราะฉะนั้นการที่เราเหนื่อยการที่เราฝึกตนก็ถือว่าคุ้มเพราะถือว่าเราทำสิ่งที่มีคุณค่าและฝากไว้ให้กับโลกใบนี้เพราะฉะนั้นการทำงานเนี่ยทำให้ชีวิตของเรานั้นมีค่า
ค่ะ อื ม ค่ะแล้วมีเหตุอะไรบ้างคะที่ทำให้งานของพวกเราเนี่ยคั่งค้าง
เจริญพรก็เหตุอันแรกเลยก็คือทำไม่ถูกการนะ
อ๋อ
ทำไม่ถูกการตรงนี้สำคัญมากบางคนขยัน
ค่ะ
<laughs> บางคนชอบทำแต่ทำผิดเวลา ยกตัวอย่างเช่น
<laughs>
เวลาที่ฝนตกเนี่ยก็ดันขยันไปซักผ้าโอ้โหซักหมดเลยซักไม่เหลือเลยนะ
ค่ะ โอ้โห ไม่แห้ง
<laughs> พอซักเสร็จไปตากก็ไม่แห้งนะ
ค่ะล้างรถ
ไม่เหลือเลยใช่เห็นฝนตกก็ไปล้างรถแล้วก็เลอะอย่างนี้เป็นต้นนะ
<chuckles> อ๋อไม่ถูกการ
มันไม่ถูกการนะหรือ
ไม่เหมาะสมกับเวลา
บางครั้งก็ไปปลูกข้าวหน้าแล้งเงี้ย <laughs> ก็หวังว่า
โอ้โหฝนไม่มา ข้าวตาย
คงคงจะมีน้ำแต่มันเป็นหน้าแล้งมันก็เสี่ยงมันก็ไม่ถูกการเพราะฉะนั้นงานคั่งค้างงานไม่เสร็จงานไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยเพราะว่าทำไม่ถูกเวลา
เจ้าค่ะ อืม อืมมันก็จะซ้ำซ้อน
หลาย ใช่หลายคน ไปเริ่มทำงานหรือไปประชุมก็บ่ายแล้ว
โอ้โห
มันก็กว่าจะเริ่มทำงานกว่าจะติดต่อใช่คนอื่นก็เริ่มตั้งแต่เช้าเพราะฉะนั้นการตื่นเช้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นมงคลของชีวิตด้วยนะว่าตื่นมาแต่เช้าจะมีเวลาทำงานมาก
คนอื่นเขาเริ่มตั้งแต่เช้า ค่ะ อืม ค่ะ
แต่คนขี้เกียจคนตื่นสายเนี่ยก็จะทำให้เราเหลือเวลาทำงานน้อย
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่จัดบริหารเวลาที่ดีจะรู้ว่า ตอนไหนทำอะไร เริ่มจาก
เหมือนพวกเหมือนอย่างพระเนี่ยจะต้องบริหารเวลาดีเพราะพระพุทธองค์จะมีบทบัญญัติใช่ไหมเจ้าคะ
เจริญพรเพราะว่าพระเนี่ยมีเขาเรียกว่าข้อจำกัดด้านเวลาพระวินัยฉันได้กี่โมงไม่เกินกี่โมงเวลาไหนต้องทำอะไรเรียกได้ว่าตารางเวลาแทบจะแน่นทั้งวันเลยก็ว่าได้นะ
พระวินัย แน่นเปรี้ย ตีห้าต้องตื่นทำกิจส่วนตัว
เจริญพรใช่เพราะฉะนั้นเราต้องมาดูชั่งน้ำหนักให้ดีว่าหนึ่งสิ่งที่สำคัญและเร่งด่วนต้องทำก่อน
อ๋อ
นะฮะ สำคัญด้วยเร่งด่วนด้วยเราต้องทำสิ่งนั้นก่อนสิ่งแรกสอง
เจ้าค่ะ ค่ะ
สิ่งที่สำคัญแต่ไม่เร่งด่วนเราก็ค่อย
ทำเป็นกรณีที่สอง
ทำ กรณีที่สอง สามสิ่งเร่งด่วนแต่ไม่ไม่สำคัญนะและสุดท้ายเลยก็คือสิ่งที่ไม่สำคัญ
อ๋อ แล้วก็ไม่เร่งด่วนด้วย
แล้วก็ไม่เร่งด่วนฮะแต่ถ้าเผื่อเราไม่รู้จักว่าอะไรก่อนอะไรหลัง
โอ้โห
กลับไปทำไอ้สิ่งไม่เร่งด่วนแล้วก็ไม่สำคัญก่อน
โอ้โหเสียเวลา
อันนี้ทำให้งานค้างค้างไม่สำเร็จอย่างแน่นอนใช่
โอ้อันนี้สำคัญมากเลยเอามาใช้กับชีวิตประจำวันได้
เจริญพร
ขอทวนนะเจ้าคะอย่างแรกคือสิ่งที่สำคัญและก็เร่งด่วนนะคะอย่างที่สองก็คือสำคัญแต่ไม่เร่งด่วนค่ะอย่างที่สามคือเร่งด่วนแต่ไม่สำคัญอ่าและอย่างที่สี่คือไม่เร่งด่วนและไม่สำคัญ
แล้วก็เร่งด่วนฮะ แต่ไม่เร่งด่วนฮะ เจริญพร ไม่สำคัญใช่
อันนี้คือเราเอาไปใช้ในชีวิตทุกๆเรื่องได้
เจริญพร
ก็จะแยกแยะว่าควรจะทำอะไรก่อนหลังแล้วก็วางแผนชีวิตเนิ่นๆคืนนี้วางเลยพรุ่งนี้จะทำอะไร
ใช่ เจริญพรถ้าเราจัดการได้งี้คือเราทำได้ถูกการงานก็จะเสร็จ
งานก็จะไม่ค้างค้าง
แต่ถ้าทำผิดการ ก็อย่างที่บอกว่าฝนตกแล้วไปซักผ้าหมดเลยไม่เหลือเลย
<laughs> ค่ะ
งานก็จะค้างค้างผ้าก็กองอยู่แต่ไม่หมดไม่มีอะไรใส่มันก็ไม่สำเร็จนะนี่ข้อแรกข้อที่สองที่งานไม่สำเร็จก็คือทำงานไม่ถูกวิธี
ค่ะ ค่ะ
ทำไม่ถูกวิธีทำผิดขั้นตอน
อื
เอาง่ายๆเลยยกตัวอย่างง่ายให้เราดูง่ายๆเช่นการปัดกวาดทำความสะอาด
ม ค่ะ
สมมุติในศาลาวัดก็ดีหรือว่าในกุฏิก็ดีเนี่ยศาลาการเปรียญเนี่ย
มีฝุ่นไม่กวาดถูเลย
มีฝุ่นอ่าไม่กวาดถูเลยข้างบนหยากไย่เต็มเลยเอากวาดเสร็จเงยหน้าไปโอ้มีหยากไย่อยู่ข้างบน
เขี่ยใหม่
ไปไปเอาไม้ไปสอยหยากไย่ลงมา
ลงมาที่พื้นอีก
โอ้เลอะอีกถูอีกก็ไม่หมดอ่าก็ทำมันก็ถูซ้ำก็ไม่เสร็จแต่ถ้าเราวางแผนให้ดีเราดูว่าควรจะทำอะไรก่อนหลังใช่ไหมดูวิธีอ๋อถ้าเราทำความสะอาดข้างบนเดี๋ยวหล่นมาข้างล่างเลอะอ่าเราไปไปสอยหยากไย่ให้เสร็จสอยหยากไย่เสร็จตกลงมาก็มากวาด
เออ เออต้องคิดก่อน อืมทำให้ข้างบนให้เสร็จก่อน อืม
กวาดเสร็จแล้วค่อยมาถู
อืม
ทำทีเดียวตามขั้นตอนเนี่ยจบเลยสะอาด
รอบเดียว
รอบเดียวแต่ถ้าเราทำผิดขั้นตอนอย่างที่เล่าให้ฟัง
อ่า ทำซ้ำทำซ้อน
ถูไม่กวาดเฮ้ยขี้เกียจ
<chuckles>
ถูไปเลยเอาขั้นตอนสุดท้ายลัดทางลัด
เออ เออ
ไม่สะอาด ต้องถูซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำเสร็จเงยหน้าไปข้างบนเจอเอ้าตายแล้วเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
ไปสอยหยากไย่ลงมาก็ต้องมาถูซ้ำมากวาดซ้ำ
โอ้อันนี้สำคัญจริงๆนะคะ
อันนี้สำคัญ
ขั้นตอนของการใช้ชีวิตขั้นตอนเอาไปใช้ในชีวิตจริงๆก็ได้
เจริญพรเจริญพร ในในทางธุรกิจทางโรงงานเขาเรียกว่าเป็น workflow คือเขาจะดูว่าไอ้
ค่ะ
flow ของงานเนี่ยมันเริ่มจากที่ไหนแล้วไปตรงไหน
ค่ะเรียงตามลำดับ
เรียงตามลำดับไปตามขั้นตอนใช่แล้วก็เขาจะบอกว่าวัตถุดิบเข้าตรงนี้
จะได้ไม่ติดขัด ค่ะ
วิ่งผ่านลายตรงนี้แล้วก็ไปเสร็จตรงที่รถที่จะมาขนส่งไปเขาเรียกไปไปสู่กระจายสินค้าหรือ distributor
คือมันเป็นเหมือนเรื่องของระบบ ถ้าเราฝึกใช้ชีวิตประจำวันทุกอย่างอย่างมีระบบ
ใช่
ชีวิตเราก็จะไม่มีการงานคั่งค้างด้วย
เจริญพร
ไม่ต้องทำซ้ำซ้อน
เจริญพรขออนุญาตยกตัวอย่างประเทศญี่ปุ่นสักนิดหนึ่งไหนๆเรามานั่งกันที่นี่แล้วเราจะเห็นเลยคนญี่ปุ่นแปลกกว่าคนไทยที่ว่าเวลาเข้าไปที่ไหน
ค่ะ ค่ะ
ถอดรองเท้าจะกลับหัวออกไว้
ใช่เตรียมตัวเลย
เพราะเขาคิดกระบวนการทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้นจนจบ
แล้วเขาถูกฝึกไว้ด้วยนะคะ
ฝึกไว้
เขาฝึกเป็นแบบทอดๆเลยนะ เขามีกระบวนการขนาดสอนตั้งแต่วัยเยาว์
เจริญพร
ให้เด็กๆเนี่ยฝึกไว้ก่อน แล้วพอโตขึ้นก็จะตามนั้นเข้าคิว
เป็นระเบียบวินัย เวลา เวลาเดินเขาจะเดินเป็นคู่แล้วก็เข้าคิวอยู่ตลอดนะฮะ
ใช่
เป็นระเบียบเป็นแถวตลอด
ขนาดถ่ายรูปเสร็จยังวิ่งตามเป็นคู่
อ่า ถ่ายรูปเสร็จ อ้าว ชิดแถวก็คู่จับมือวิ่ง จับมือวิ่งจับมือวิ่ง
แล้วที่ที่ขำก็คือว่าตอนที่เราไปวัดอาซากุสะ เด็กนักเรียนแบบมัธยมเดินมาเป็นคู่ ขากลับอีกฝั่งหนึ่งแก่ๆยังเดินมาเป็นคู่
เนี่ยมันตั้งแต่เด็ก
เขาทำตั้งแต่เด็กจนแก่
ใช่ เพราะฉะนั้นเขามีวิธีและเขาก็ทำถูกวิธีเขาทำตามขั้นตอน
เขามีวินัยมาก
อีกอันนึงซึ่งญี่ปุ่นดังมากเลยคือเรียกว่าระบบจินคือ
ค่ะ
just in time
อืม
จิน just in time คือวันนั้นใช้เท่าไหร่ก็ส่งของเท่านั้น อันนี้เป็นระบบที่ญี่ปุ่นมาพัฒนาในระบบอุตสาหกรรมและประสบความสำเร็จมาก
อืม ค่ะ
แต่ก่อนเอาสต็อกมากอง
โอ้โห
แล้วก็เสียเวลากองเยอะแยะ
ค่ะ เน่าเสียอีก
ใช้ก็ไม่หมดเน่าเสียอีก ก็ต้องมาสร้างโกดัง
ค่ะ
หาคนดูแลจ้างยาม
อืม
ต้องหาคนคอยที่มาจัดสต็อกอีก เดี๋ยวนี้ไม่ใช่เขาคำนวณเลยว่าวันนี้สมมุติอ่ะวันนี้จะประกอบรถยนต์ร้อยคันใช้พวงมาลัยร้อยอัน
อืม
ซัพพลายเออร์ที่เป็นพวงมาลัยมาส่งพวงมาลัยร้อยอัน ส่งเข้าไปร้อยอันทำเสร็จร้อยอันปุ๊บไม่เหลือสต็อกเลย
เออ
ออกไปเลย
อืมไม่ต้องมานั่งแบกสต็อก ไม่นั่งมานั่งปวดหัว
ไม่ต้องแบกสต็อกใช่ นี่คือวิธีที่เขาคิดที่อย่างถูกต้อง
คือคำนวณให้เสร็จซะก่อน คิดให้เสร็จเป็นกระบวนการ
ถูกต้องเป็นกระบวนการ
แล้วก็ทำงานให้เป็นระบบไป
ใช่ เพราะถ้า
อย่ามาเดี๋ยวค่อยคิด เดี๋ยวค่อยคิด ไม่ดี
ใช่ เพราะถ้าเดี๋ยวค่อยคิด เดี๋ยวค่อยคิด มันจะไม่จบ แล้วมันก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นตลอดเยอะแยะเต็มไปหมด
ค่ะ อ๋อ ต้องมานั่งแก้อีก
ใช่ เพราะฉะนั้นการทำตามขั้นตอนตรงนี้เนี่ย มันช่วยทำให้งานไม่คั่งค้าง
เจ้าค่ะ
พอเสร็จปุ๊บ บอกว่ารถร้อยคัน พวงมาลัยร้อยคันหมด ตอนเย็นไม่เหลืองานค้างรถออกหมด
ค่ะ
ญี่ปุ่นเนี่ยผลิตรถโตโยต้าเนี่ยที่เมืองไทยที่เกตเวย์ก็ดี
อืม
ปู่เจ้าสมิงพรายก็ดีที่บ้านโพเนี่ยออกมานาทีละคัน นาทีละคัน นาทีละคัน
โอ้โฮ
ถามว่าทำได้ไง ทำไมงานการไม่คั่งค้าง เพราะเขาทำตามขั้นตอน
ค่ะ อืม
วิ่งไปแต่ละรายการผลิตแต่ละขั้นตอนเนี่ยจะมีเป็นโค้ดมา
ค่ะ
ว่าว่าขั้นตอนนี้จะใส่อะไรเริ่มเขาจะแยกเลยตั้งแต่ ตัวถังมาไปชุบกันสนิมมาพ่นสี แล้วก็วิ่งไปเรื่อยไอ้ไอ้ที่เป็น
สายพาน
เป็นสายพานการผลิตเรียกว่าลายการผลิตแล้วก็ไอ้พวกที่เป็นเป็นช่วงล่างก็ประกอบมาแล้วสิแล้วมาเจอกันข้างบนข้างล่างประกบกันแล้วก็วิ่งออกมาเนี่ยเขาเขาเป็นขั้นตอนหมดเลย
โป๊ะ <chuckles> อืม
ซึ่ง
เขาคำนวณมาแล้วเรียบร้อย
ซึ่งตรงนี้ถือว่าประหยัดเวลาและทำให้งานไม่คั่งค้าง
ประหยัดเวลาด้วย เกิดประสิทธิภาพด้วย
ดินไม่พอกหางหมูแต่ถ้าเราไม่มีขั้นตอน
ค่ะ
โอ้โห ไอ้นั่นก็มาทีนึง ไอ้นี่ก็มาทีนึง
ขอ ย้อนนิดหนึ่งก็คืออันแรกก็คือไม่รู้การ
เจริญพร
อันที่สองคือไม่รู้ขั้นตอนวิธี
ไม่รู้ขั้นตอนวิธี
ก็จะทำให้งานคั่งค้าง
งานค้างค้าง และอัน
มีอะไรอีกไหมเจ้าคะ
อันที่สามคือไม่ยอมทำงาน
โอ้โห
ไม่ยอมทำงานนี่คือถูกต้องเป็น
ขี้เกียจนั่นเอง <chuckles> เอาไว้ก่อน
อ่าใช่เป็นคนเป็นมิสเตอร์ว่าเดี๋ยวก่อน
ดินพอกหางหมู
อ่าใจเย็นๆเดี๋ยวทำหน้าเดี๋ยวทำหน้า
พอเดี๋ยวเราก็ไม่ได้ทำ
อันแรกเดี๋ยวอันสองเดี๋ยวอันสามเดี๋ยวพอจะทำลืมแล้วอันแรกจะทำยังไง
อืม
พอทำอันสองเสร็จนึกว่างานจบแล้วทั้งที่อันแรกก็ยังไม่ได้ทำอันนี้เขาเรียกว่าคนผัดวันประกันพรุ่ง
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
คนพวกนี้จะทำให้เป็นดินพอกหางหมูเพราะงานเยอะๆโอ้โหเห็นแล้วก็ท้อไม่อยากทำใช่ไหมเหมือนคนที่ไม่เคยล้างรถไม่เคยเก็บรถเลยถึงเวลาโอ้โหไม่ไหวมันสกปรกมันเหนื่อยมันเยอะมากก็
เจ้าค่ะ เอาไว้ก่อนอีก
เอาไว้ก่อนไม่อยากทำอีก
หนูเคยไปรถเพื่อนตกใจมากถามว่านี่รถหรือกองขยะเบาะหลังนี่เต็มไปด้วยหนังสือพะเนินมีเสื้อมีกางเกงมีรองเท้า
ใช่ไหมเหมือนตู้เก็บของเคลื่อนที่เลย
โอ้ตกใจมาก ใช่ค่ะ
เพราะผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยแล้วงานมันก็ค้างค้างมันก็สะสมสะสมไปเรื่อย
อืม แล้วเพื่อนก็นั่งเก้าอี้เบาะหลังไม่ได้ค่ะตรงลงเหลือแค่เบาะหน้าสองอันเพราะข้างหลังเป็นที่วางของหมดเลย
เก็บของไปหมดเลยเนี่ย คนที่ผัดวันประกันพรุ่งไม่ชอบทำงานเนี่ยจะทำให้เขาเนี่ย
เสียหายมาก
เสียหายโอกาสไปเนี่ยจริงๆโอกาสตรงนั้นเนี่ยเราสามารถจะทำได้หรือบางทีมีคนสั่งงานอะไรมาเนี่ยถ้าเราทำได้เราควรจะทำเลย
อ๋อ รีบทำเลยอย่าให้ติดค้าง
เพราะทำ ทำเสร็จไม่ติดค้างหนึ่งงานสำเร็จสองเราไม่ลืมนะ
แล้วเราก็สบายใจด้วย
ใช่สามเราสบายใจแต่ถ้าเผื่อเราบอกว่าโอ้ยเอาไว้ก่อนเถอะไม่ต้องรีบทำหรอกอยากจะพักสบายๆสักนิดนึงเดี๋ยวพอเราพักไว้สักพักนึงงานใหม่จะเข้ามาอีกงานใหม่ก็จะเข้ามาอีก
อืม ใช่ แล้วเราจะลืมเอง
สุดท้าย เราเยอะแล้วเราก็บอกเราก็ไม่อยากทำขนาดงานน้อยยังไม่อยากทำ
อืม
และงานมากเราจะอยากทำได้ยังไง
คือต้องฝึกนิสัยใหม่ฉะนั้นต้องกลับมาถามเลยเจ้าค่ะว่าการฝึกนิสัยนะคะให้เป็นคนที่เอ่อ
ใช่
ทำงานตั้งใจทำงานไม่อยากให้งานค้างค้างเนี่ยมันมีวิธีการที่จะทำให้งานการทำงานประสบความสำเร็จไหมคะ
มีอย่างมากเลยนะมีมีอย่างมากเลย
เจ้าค่ะในหลักพุทธมีสอนว่ายังไงบ้าง
ในทางหลักพุทธศาสนาจริงๆแล้วเนี่ยสอนสอนไว้หลายอันนะ
ค่ะ
อันหนึ่งคืออิทธิบาทสี่นะ
เจ้าค่ะ
คือส่วนใหญ่ถ้าคนเรามีฉันทะเนี่ยคือเรามีความพอใจมีความรักในงานอันนั้นแล้วเนี่ยเราจะอยากทำงานอันนั้น
อืม
แต่ถ้าเผื่อเราไม่มีฉันทะคือเราไม่มีความรักไม่มีความพอใจในงาน เราก็จะไม่อยากทำงานนั้นเมื่อเราไม่อยากทำงานนั้นเราก็ปล่อย
อืม
<laughs> เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนแต่งานบางงานที่เราชอบเนี่ยไม่ต้องบอกเราก็ไปทำใช่ไหม
อืม คือการมีฉันทะเนี่ยมันทำมันเหมือนกับว่าเราทำในสิ่งที่เรารัก
ใช่ใช่
เราก็มีความสุขที่จะทำ
ใช่
มันเหมือนกับเออไม่ว่าจะทำเรื่องอะไรถ้าเรารู้สึกว่าสิ่งเนี้ยเราทำด้วยความสุขเราก็จะทำมันได้ดี
ใช่เหมือนเรารออยู่แล้วอยากทำอยู่แล้วรองานอยู่แล้วพอมาปุ๊บทันทีเหมือนสมมุติโยมพิตาเป็นพิธีกรเนี่ย
อืม โอ้โห เจ้าค่ะ
รออยู่แล้วเมื่อไหร่เขาจะบอกให้เรา เปิดกล้องเมื่อไหร่จะทำบอกปุ๊บก็ทำเลยฮะเราชอบอยู่แล้ว
ค่ะ และอีกสามข้อล่ะคะ
อีกสามข้อคือเมื่อมีฉันทะแล้วก็ต้องมีวิริยะด้วยนะ
อ๋อต้องเพียร
ต้องเพียรพยายามบางคนมีความพอใจในงานชอบก็จริงแต่ชอบเล่นๆชอบแล้วไม่เอาจริงมีเยอะนะ
เออชอบเราไม่เอาจริง โอ้เยอะแล้วไม่สำเร็จ
บางคนทำทำแล้วก็ไปได้ครึ่งทางแล้วก็ทิ้งเพราะการทำงานก็คือการแก้ไขปัญหา
ทำนิดหน่อยแล้วก็ทิ้ง ค่ะต้องเอาจริงเอาจัง
ในงั้นเขาคงไม่เรียกการทำงานเขาคงบอกว่าการไปเที่ยวไปเที่ยวบางทีเจอปัญหาเลยเพราะฉะนั้นการทำงานต้องมีวิริยะเข้ามาช่วยคือเอาจริงเอาจังเจอปัญหาอุปสรรคต้องฝ่าฟัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฝ่าฟันอุปสรรคนั้นได้ก็จะทำให้เราสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้
ค่ะ
จะฝ่าฟันได้ก็ต้องมีจิตตะ
อืม
จิตตะคืออะไรมีใจจดจ่อต่อเนื่องไม่ปล่อยทิ้งเลยเอาใจเข้าไปแนบในงานนั้นเลย
อืม ค่ะ
เหมือนจิตกับงานที่เราทำเป็นสิ่งเดียวกันโยมพิตาเห็นคนปั้นนะ
ค่ะ
คนปั้นคนวาดเนี่ย
เคยค่ะ โห ต้องมีความตั้งใจมาก
โอ้โหเหมือนเป็นหนึ่งเดียวใช่เหมือนเป็นหนึ่งเดียวเลยมือเนี่ยสมาธิดีเหมือนเป็นหนึ่งเดียวอยากจะได้รูปอะไรแค่ปรับนิ้วนิดเดียวนะออกมาเป็นรูปนั้นหลวงพี่เห็นท่านเจ้าคุณเราเนี่ยแหละปั้น
ถ้านิดเดียวมันเบี้ยวเลย อืมโห อืมใช่ โอ้เก่งมาก
โอ้โหปรับนิดเดียวปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
สติและจิตต้องดีมั่นคง
ดีมากท่านเจ้าคุณแต่งองค์พระ
มีวิริยะมาก
นิดเดียวเองปึ๊บออกมาเป็นคิ้วปึ๊บออกมาเป็นตาถ้าสติไม่ดี ความตั้งมั่นไม่ดีนิดเดียวก็เสียเลย
โห งานศิลป์นี่
บางทีต้องเริ่มทำใหม่เลยก็มีเพราะฉะนั้นเรื่องของการที่เราเอาจิตเข้าไปแนบในงานเนี่ย
เจ้าค่ะ
จิตตะเนี่ยสำคัญมาก
ค่ะ
และสุดท้ายเลยก็คือวิมังสาคือเราต้องกลับมาคอยตรวจสอบดูด้วย
อ๋อ
ที่ฝรั่งเขาเรียกว่า อาร์ แอนด์ ดี
ค่ะ
Research and Development เนี่ยที่เราเห็นโรงงานเยอะแยะในญี่ปุ่นที่มีเนี่ยฮะ
ค่ะ ค่ะ ต้องมาทบทวนนะกระบวนการนั้นมันถูกต้องหรือยัง
อาร์ แอนด์ ดี คือเข้ามาทบทวน ใช่ที่เราทำบางคนก็โอ้ยฉันปั้นสวยที่สุดในโลกแล้วฉันปั้นดีแล้ว
ไม่ฟังไม่ดูคนอื่นเลย
ฉันทำดีแล้วไม่ดูคนอื่นเลยบางทีโลกก็เปลี่ยน
ค่ะ ค่ะ
จริงๆโลกเปลี่ยนเร็วนะทุกวันนี้เร็วมาก
ใช่พฤติกรรมผู้บริโภคก็เปลี่ยน
เราเรามาญี่ปุ่นครั้งนี้เราเห็นว่าโลกเปลี่ยนเร็วแต่ก่อนญี่ปุ่นเป็นผู้นำทุกอย่าง
มาก ค่ะ
ด้านหลายๆอย่างเลยเราไปมิวเซียมกันมาวันนี้แต่ก่อนญี่ปุ่นเป็นผู้นำด้านโทรคมนาคมด้านอิเล็กทรอนิกส์แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ละ
ค่ะ อืม
มีประเทศอื่นที่เข้ามาผลิตจอทีวีเหมือนญี่ปุ่นแล้วก็แข่งกับญี่ปุ่นแล้ว
แข่ง อย่างเกาหลี
เออ
โห รวดเร็วมากลดเลิศ
โทรศัพท์เหมือนกัน รถก็เหมือนกัน
เจ้าค่ะ
มันเปลี่ยนเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มี อาร์ แอนด์ ดี หรือว่าจิตเราไม่สามารถที่จะไปตรวจสอบไปดูเรื่องวิมังสาได้เนี่ย จะทำให้เราประมาทแล้วสุดท้ายเราไม่พัฒนา
ใช่เจ้าค่ะ
เมื่อไม่พัฒนาแทนที่เราจะเดินหน้าเรากลายเป็นถอยหลังมันก็จะกลับมาที่เป็นว่าเราข้างค้างเนี่ยคือเราข้างค้างในข้างค้างที่เราเนี่ยไม่ยอมที่จะพัฒนาเดินหน้าต่อไป
อื ม เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากอย่าประมาทประเทศไทยเราก็เหมือนกันเราปลูกข้าวได้เก่งดีที่สุดในโลกแต่อย่าประมาททุกวันนี้มีประเทศใกล้เคียงแล้วนะ
ใช่ แล้วเผลอๆเขาจะเอาเมล็ดข้าวเราไปปลูกบ้านเขา
<laughs> ที่ปลูกข้าวได้ไม่ดีกว่าเรานะเพราะฉะนั้นตรงนี้พุทธองค์ตรัสสอนมาเลยว่าถ้าเราตรวจสอบดูอย่างนี้จะทำงานได้ดีประสบความสำเร็จ
อืม เจ้าค่ะ
การงานจะไม่คั่งค้าง
อื
ทำงานได้ประสบความสำเร็จและพัฒนาก้าวหน้าไปได้
ม เจ้าค่ะ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นหัวข้อสำคัญ เพราะว่าคนทุกคนน่ะในวัยทำงานเยอะ โดยเฉพาะคนที่ดูทีวีนะคะ แต่ว่าอยากขอข้อกระจ่างมากกว่านี้ เพราะเรายังมีอีกหลายประเด็นที่จะช่วยได้นะคะ เรียกว่าต้องขออนุญาตคุยเรื่องนี้อีกสักเทปหนึ่งในคราวหน้า
เจริญพร เจริญพร ด้วยความยินดีโอกาสหน้าเรากลับมาคุยกันอีก
วันนี้ก็ ค่ะกราบนมัสการขอพระเดชพระคุณเพราะเวลาหมดลงแล้วค่ะ
จ้า จ้าอนุโมทนาบุญ
สาธุค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ได้ข้อคิดมากมายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการงานไม่คั่งค้างเป็นมงคลค่ะ แต่เดี๋ยวเทปหน้านะคะ เรามาพูดคุยกันค่ะว่าจะเป็นมงคลอย่างไรบ้างนะคะ แต่ว่าวันนี้ได้คร่าวๆแน่ๆเลยว่าเราสังเกตดูตัวเราก่อนค่ะว่าเรามีนิสัยสามอย่างนั้นไหมคือไม่รู้การไม่รู้วิธีแล้วก็ขี้เกียจคือไม่ทำอะไรเลยหรือเปล่า ถ้าเป็นอย่างนั้นต้องรีบพัฒนาต้องรีบปรับปรุงและเปลี่ยนแปลง เราจะได้มีมงคลในข้อนี้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ
รู้ไหมคะว่าตัดผมก็ทำบุญได้
ใช่ครับ เพราะวันนี้เพียงแต่คุณมองหาร้านทำผมที่มีสัญลักษณ์ตัดผมปันบุญ
คุณก็สามารถค่ะทำบุญร่วมกับร้านทำผมใกล้บ้านคุณที่เข้าร่วมโครงการ โดยรายได้ส่วนหนึ่งค่ะจากการตัดผมจะนำไปสมทบทุนค่ะสร้างโรงเรียนรากแก้วแผ่นดิน โดย wat praram9กาญจนาภิเษกค่ะ โดยจะนำไปสร้างนะคะเป็นสถานที่อบรมบ่มเพาะปลูกฝังจริตนิสัยใจคอกิริยามารยาทให้แก่เยาวชน เพื่อให้เขาเป็นคนดีของสังคมต่อไปค่ะ มาตัดผมกันนะคะ
มาตัดผมกันนะครับ
วันนี้ก็เป็นโอกาสดีๆนะคะ อยากจะมาร่วมบอกบุญค่ะกับสาธุชนทุกๆท่านเลยนะคะ ที่อยากจะร่วมทำบุญด้วยกันค่ะ เมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมก็จะมี วัดป่าพุทธรังสีที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นมา ซึ่งต้องบอกว่าณปัจจุบันนี้คือไม่เหลืออะไรเลย แล้วก็พระภิกษุสงฆ์เนี่ยก็เรียกว่าค่อนข้างลำบากมากเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลังคาเรือนอาคารต่างๆ รวมถึงพระพุทธรูปเองก็ตามเนี่ยก็ได้รับความเสียหายค่อนข้างมากเลยทีเดียวค่ะ ก็เรียกว่าต้องเริ่มบูรณะนะคะกันใหม่แทบจะทั้งหมดเลยทีเดียว ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ใครที่สนใจอยากจะร่วมทำบุญด้วยกันค่ะ ซื้อเสื้อยืดของ วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกนะคะ เพื่อฟื้นฟูเหตุเพลิงไหม้วัดป่าพุทธรังสีประเทศญี่ปุ่นค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ที่ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด ห้า ห้า หนึ่ง ค่ะ ก็เชิญชวนนะคะ ใครที่สนใจอยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งที่ส่งกำลังใจนะคะ หรือว่าสมทบทุนเพื่อที่จะต่อยอดบุญนะคะ ในการช่วยเหลือที่วัดป่าพุทธรังสีประเทศญี่ปุ่น ก็เชิญชวนโทรมาได้เลยค่ะ